ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา เอาตัวเอาตัว นี่นะครับ สวยงามครับ เอาเยอะครับแต้มที่3เอาเยอะครับ
บานไก่ยังไม่มา
เอาเยอะครับ แต้มที่3ก็เอาเยอะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา เอาตัวเอาตัว ใช่เรื่องพันปล่อยมันก่อน
มาเด้อเหยื่อมีขายตะกร้อมีขายเด้อ
<laughs> นี่นะครับ จัดว่าเด็ดนะครับ วันนี้ก็3แต้มติดแล้วครับตอนนี้ นี่เป็นไงครับ
แดด
มากินเลย
ฝากติดตามด้วยนะครับเหยื่อฝุ่นนักล่านะครับผม
ใจเดียวกันเปล่า
ใส่แว่นนะครับ ก็ไม่แว่นนะครับมัน2 โลแปะ
ใส่นี่นะรุ่นเดียวกัน
นี่เป็นไง อ้อ
กดแบบจังครับ
กดแบบที่คว้ากล้องไม่ทันเห็นแล้ว
ดีคนไม่รู้จักกระบอก
ยังเดื้ออยู่นะครับยังเดื้ออยู่ยังเดื้ออยู่ นะข้ามมาเลยข้ามมาเลย ไม่ข้ามมาเลยข้ามมาเลย
ไปแล้ว เอาขออย่าแล้ว
นี่ครับ ที่เดิมครับที่เดิม
มุดมุด
ที่เดิมครับ ที่เดิมนะครับ วันนี้ก็มีมาจำหน่ายนะครับวันนี้ก็ตะกร้อพร้อมตกนะครับ กับเหยื่อฝุ่นมีมาจำหน่ายด้วยนะครับผม
ใหญ่ยุ่น อันนี้ใหญ่เยอะ
ก่อนตัวนี้ก็ถือว่าไซส์สวยอยู่นะครับ
มุดอีกแล้ว
บอกว่าเราไม่ได้นิ้วกันอ่ะ กินทุกวันข้าวเหนียว
น้ำลึกไหมนะนคร ที่นี่ทองตีอ่ะ ที่นครตีอ่ะน้ำลึกไหม เหรอ
มันดิ่งอยู่แล้ว
ยังไม่ยอมนะครับ
อันนี้นาทีใหญ่อยู่
สู้มากนะ
มุดอย่างเดียวเลยดู
สู้อย่างเดียว
ตอนนี้เขาจัดหนักคนเดียวครับคนเดียว3แต้มแล้วครับ
เด็ก
นี่นะครับ สวยงามครับแตก3ครับ แตก4แล้ว
ไซส์เดียวกันเลยอ่ะ
ใส่เดียวกันเลย
สวยงามครับ
งามแต๊
แจ๋ว